ยิ้มไว้ ยิ้มนางงาม ยิ้ม5,000
ไหนยิ้มยังไง
ยิ้ม5,000
อ่ะลองยิ้ม5,000ซิอาฟอสอ่ะยิ้ม2,000
ดูขี้โกงมากเลย
200
ยิ้มดูขี้โกงมาก
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
We are the series
ไม่ใช่
เอาใหม่
Perfect 10 Liner
เอาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
Perfect 10 Liners สายรหัสเทวดา
เย้
ไม่ได้เตรียมกัน
มาก
เตรียมกันแล้วครับได้แค่นี้
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ครึ่งเทอมแล้วน้องเพิร์ธ
โอ้โห จริง ๆ ก็รู้สึกใจหายมาก ๆ ครับ เพราะว่าซีรีส์อะไรนะแบบใจหายแล้วเพราะมันเร็วมาแบบมาเกินครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆครับ แล้วก็พวกเราใกล้ปิดกล้องกันแล้ว
ครับ
ก็เหลือคิวเดียวแล้วก็
สองจ้ะ
เหลือ
สองคิว
ไม่เหลือสอง
ผมว่าหนึ่ง
ใช่แต่พวกเราเหลือคิวเดียว
ไม่ ว่าไปคุยกันก่อนไหม
โอเคได้อาจจะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมแถลงไข
เดี๋ยวของคิวคุณไง
โอเค
มีบางคน 2 บางคน 1 ครับ แต่ละคนคิวไม่เท่ากัน เพราะว่าบางคนก็แบบงานเยอะอะไรเงี้ยใช่เขาว่างแค่วันเดียวเลยครับผมแบบตอบแทนน้องๆ
อ่ะแล้วฟอสฟอสมีกี่คิวครับ
คิวเดียวครับ
คู่เราก่อนเพราะของคู่เราแบบจบไปแล้ว
ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่ารุ่นพี่ใหญ่
ครับก็เหลือคิวเท่าน้องๆทุกคนครับผม
ถ่ายนั่นถ่าย
ก็จบจบด้วยกัน ใช่ใช่ถ่ายคิวจบด้วยกันครับผม
ใช่
ถ่ายก่อนแล้วยังไม่ได้ปิดสักที
ของฟอสบุ๊ค feedback เป็นยังไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้างพี่อาร์กับน้องอาร์ม
ผมว่า feedback ดีมากครับ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 14 ก็เอ้ย EP 13 ที่ผ่านมาก็ดีมาก ๆ เลยครับผม ซึ่งอันเนี้ยอยากจะฝากทุกคนครับ ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนมาก ๆ ครับ ที่ให้การ support อย่างดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่า EP 24 เนี่ย เราจะพาจูเนียร์มาร์กเนี่ย ไป 2 ล้านทวิตนะครับผม
บ้าเกิน
ผมว่าสองกันน้อยไปเอาสี่ไปเลยกัน
มันล้านมา
สี่เลยเหรอ
มันล้านมาทุกคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจูเนียร์เนี่ยอีคู่สุดท้ายเนี่ย EP 24 ต้องโถมนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนผมไป 2 ล้านนะ เพราะว่าจริงจูเนียร์มาร์กเนี่ยรอมานานมาก 2-3 ล้านไปเลยทุกคน เราไปด้วยกันเป็นแพ็ค เราจะไม่เดินอย่างเดียวดายนะครับผม
ครับ
เออ
น้องมาร์คว่ายังไงคะ
เออพูดหน่อยมาร์ค
ก็ต้องขอบคุณเสี่ยฟอสด้วยนะครับ ที่ดันน้องมาร์คแล้วก็น้องจูนะครับผมฝากเสี่ยฟอสด้วยนะครับ
ครับ
ฝากตัวเองด้วย
โอเคก็ฝากพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมก็จนถึง EP 24 เลยก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ฝากทุกคนด้วยครับ
แต่อย่าง EP ล่าสุดก็ล้านแตกไปแบบไปไกลมากนะคะ
ใช่ฮะ
จะไม่ลุ้น2ล้าน EP นี้ก่อนเหรอคะ
อ่ะเป็นไงฮะ ความรู้สึกฮะ EP ล้านแรกแตกเป็นไงบ้างฮะ
ก็
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจมากๆที่ชื่นชอบพวกเราทุกๆคนนะครับในเรื่องแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับเขาทำเพื่อเราขนาดนี้จริงๆเขาแบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่บางคนแบบคอยดูให้เราทั้งวันทั้งคืนนะต้องขอบคุณจากใจทุกคนมากๆที่ support แล้วก็รักพวกเราได้มากๆขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ
อูบูมด้วยอูบูม
พี่บูมอะคะ
อูบูมอูบูม
EP ล่าสุดล้านแตกใช่ไหมครับ ก็ด่าพี่บูมด่าพี่บูมไปละ900,000ทวิตนะครับ
อ๋ออันนี้คือสร้างแอคหลุมขึ้นมาด่าหรือเปล่า
ด่าวาลิไปแล้วประมาณ 900,000
อ๋อ
ไม่แต่ว่าพี่เพิร์ธคือ
ผมก็เฉลี่ยกับพี่นั่นแหละ
ผมโดนยับเลยคนละ450,000แล้วกัน
ผมเห็นเขาไปตัดไปเลยนะ ตัดเป็นอะไรนะลูกเขยอะไรสักอย่างนึงลูกเขยเลยนั่นแหละโอ้โหขอโทษนะ
คน
มีอะไรจะบอกเขาไหมคะที่เขาด่าเราเยอะขนาดนั้น
ครับ ก็ต้องอย่าดูแต่ภายนอกครับ มันต้องดูเนื้อในนะจริงๆเขาเป็นคนเนื้อในดีครับ
เราอยากขอโทษแม่น้องเขาไหมแม่น้องกันเขาไหม
ผมว่า EP ท้ายๆแม่น้องกันก็น่าจะ
โกรธผมเหมือนเดิม
แม่ผมจับตาคุณจับตาดูคุณอยู่นะครับผม
เอาหน้าคนเรามันผิดพลาดกันได้ครับ
ใช่
สาววายต้องให้อภัยนะ มันเป็นช่องของเรื่องเข้าใจ
ว่าก็เป็นแบบมีประสบการณ์มาก่อน
พูดมากประสบการณ์
ตั้งแต่กินโจ๊กนี่ขยันพูดหนึ่ง
อ่ะ
อูบูมลูกอูบูมลูกอูบูมลูก
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ1ล้านนามทวิตที่ผ่านมานะครับผมก็เอาจริงๆคือทุกๆคนในที่นี้ก็คือตั้งใจกันในการทำผลงานชิ้นนี้มากๆ แล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่พาเรามาถึง1ล้านแล้ว หวังว่า EP ต่อไปจะค่อยๆทะยานขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมว่ามันเท่านี้มันวุ่นวายเลยคนเยอะวุ่นวายจริง
EP ล่าสุดคุณไฟฟ้าคุณเป็น MVP นะคะมีแต่เสียงชื่นชมฝั่งนี้เขาโดนด่า
ครับ
พ่อไมโครเวฟพ่อไมโครเวฟตัวจริงอ่ะตัวจริงเป็นตู้เย็น
ตัวจริงก็เป็นไมโครเวฟ
ไม่ตัวจริงเป็นไปตู้เย็นค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะคุณไม่อบอุ่น
กับคุณคนเดียวค่ะคนอื่นนั้นจะอบอุ่นกันทั้งนั้น
ยืนข้างจูนี่เหงื่อแตก
สงสารพี่ฟอยกับน้องมาร์คหน่อย
เอานวมไหม
ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มีตัวเปรียบเทียบ ทำให้
ผมหล่อขึ้นมา
ทำให้พี่ฟ้าเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีแต่พี่ฟ้าเป็นคนดีจริงๆครับ แล้วจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยจะรอติดตามเอา
นี่ใช่ครับ อย่างที่พี่ไฟฟ้าได้บอกไว้ว่า ไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวีรบุรุษนะครับผม
ถูกต้องครับ
พูดหน่อยสิ
มาร์คมีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ผมก็รอดูพี่ไฟฟ้าว่าจะอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟจริงหรือเปล่านะครับรอดูกำลังรอดูอยู่ ตอนนี้ก็ดูเขาผ่าน part อื่นไปก่อน
โอเค
แล้วพี่จูเป็นไมโครเวฟไหมครับ
พี่จูเป็นไมโครเวฟป่ะ
ก็รอดูอยู่ไง
อ๋อ
เป็นไหมแล้วไม่หมายถึงว่าทุกวันนี้ในชีวิตจริงเป็นไหม
อย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ในทุกวันนี้ในชีวิตจริงเป็นไหม
เป็น
ความในใจกันเยอะเนอะ
ใช่ครับนี่แต่รักกันค่ะ
บอกแล้วอย่าสอนให้มาร์คสู้คน
เห็นไหมมาสู้จูคนเดียวนี่แหละ
อ่ะแล้ว
มากับปูนมากับปูน
มาร์คปูนครับมาร์คปูนลูก
ถึงปอนแซนจะจบจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมจะสปีดโบ๊ทไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะมาตามหลอกหลอนอยู่ในทุก part แน่นอนครับ
ตามหลอกหลอน
หลอกหลอนตามมา support เพื่อนอะไรอย่างนี้
ก็หวานอยู่แล้วก็หวานต่อไปเรื่อยๆครับ
ผม
คู่คุณก็คลั่งรักมากเหมือนกันนะ
ครับผมก็ถ้าดูอาร์อาร์มก็มาแรงครับแบบมาเร็วเนาะแต่แบบว่าเราก็แบบอาจจะเรือดำน้ำพุ่งไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะอย่าง อย่างเหลือคู่พี่เพิร์ลกับแซนต้าเหลืออีกกี่ EP อะ
ประมาณ3ครับ
ครับผมใช่
ประมาณ3แล้วจริงๆก็คือจะแซมต่อไปเรื่อยๆเลยครับยาวๆยัน24
คือจบ part ก็ไม่ได้จบ part พวกเราไม่ได้หายไปเลยครับ
ก็โผล่ไปโผล่มา
ใช่
เราก็วิ่งเล่นกันหมดทุกคู่ครับทุกคนใช่ครับ
เป็น feel ชวบชวบเลยฮะ
ชวบ
รับค่าตอนครบเนาะ รับค่าตอนครบแล้วเนาะเราต้องออกทุกตอนเนาะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวละครทีเดียว EP 24 เนาะทุกคน
ซึ่งคู่เราหลังจากนี้จะยังไงคะ จะขมหรือแบบหวานละ ดีละไม่โดนด่าละ
ผมว่าได้ท้ายอะหวาน
ใช่
ผมว่าแม่ๆน่าจะกรี๊ดกันน่าจะให้อภัยตัวโยธาเองครับ
พอมันคลายปมไปแล้วมันก็จะมี
ถ้าเราทำผิดเราโดนด่าเยอะมาก
วันนี้ครับบอกเลยว่า
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีสายกระซิบมา
ว่าไม่น่ารอด
ใช่หรอ EP นี้
มีคนกระซิบมาแล้ว
จริงให้ดูเองดีกว่าแต่ผมว่าสำหรับผม
กระซิบคนนี้หรือเปล่า
คนนี้หรือเปล่า
จริงเหรอกิฟใช่ไหม
พี่กิฟใช่ไหม
พี่กิฟพี่กิฟ
เขามีไลฟ์
พี่กิฟพี่กิฟ
คือเพิร์ลมีอะไรจะบอกไหมคะว่าถ้าวันนี้คนดูดูแล้ว
อิน
จะทำยังไงกับเราได้
ทวิตเตอร์อโลนิวครับ
ไปได้เลยครับผม
ไม่ครับถ้าคนดูอินเนี่ยคนในโรงสามารถเดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปต่อยหน้าเพิร์ดได้เลยครับ หรือว่าฝากบุ๊กต่อยก็ได้ ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับ
อันนี้พี่บุ๊กรอโอกาสนี้อยู่
คือทุกคนสามารถต่อแถวพอ
ตบตบตบ
พี่เพิร์ลเดินไปพร้อมได้เลย
หรือขึ้นไปโอบน้องกันก็ได้
ไม่เดี๋ยวงานเสร็จมี benefit อ่ะเพิร์ดก็ระวังตัวไว้
เรียกคนเรียกคน หมามุ้ยโรย
กูทำไมหัวบวมๆตอนกลับบ้าน
โดนหยุมโดนหยุมอะครับผม
การทำงานกับพี่นิวเป็นไงบ้างอะฮะ
โอ้ยน่ารักนะ พี่เบิร์ด
ผมชอบทำงานกับพี่นิวมากครับ
จริงนะ
แกเพิ่งนินทาเขาค่ะ
พี่นิวน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
จริง
ใช่ครับ
ผม รักพี่นิวที่สุดในโลกเลยครับ
ไม่มีใครกำกับได้เท่าพี่กิฟต์แล้วครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครบีบได้หน้าฟังนะพี่กิฟต์แล้วครับ
อ่ะนะ
จูบเลย
คือน้ำลาย
มองหน้าการยิ้มยิ้ม
คือน้ำลายหนึ่งที
เอากระพริบตาหนึ่งที
แต่ข้างหลังโดนหยิกกันบ้างไหมฮะ
ไม่ก็มีบ้างครับบางทีถ้าดื้อ
เอานะคะ มีอะไรระบายตอนนี้
ระบาย
ตอนนี้
ระบายนะครับ
ได้เลย
อ๋อระบาย
สามารถทำอะไร
หมายถึงเผาพ่วงกลับได้เลยเหรอครับ เราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้
ถ้าใจต้องการเอาเลย
บุ๊กว่าไม่ดีนะครับ จะไม่มีงานเอานะครับ
แบบจ้องอาฆาตมากเลยพุ่มกับ
เหมือนแบบกองนี้คือคืนสนิทสนมกันมาก
สี่กันเกินไปครับ
จริงครับ
สี่กันเกินไปจนบางที
หนักเกินนะ
มันหนักเกินครับ มันเริ่มแกล้งกันเป็นงานหลักแล้ว แล้วก็ถ่ายเป็นงานรอง
เอาเรียกเวลาเข้าหน้าเซตนี่คือยังฮะมีโดนแกล้งด้วยเหรอฮะ
ก็โดนแกล้งบ่อยครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยฟอสมันก็เอากรรไกรมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะตัดผมแต่มันไม่ได้ตัดโดน
แหมยกตัวอย่างคนอื่นตัวเองอะตัวดีเลย
ตอนร้านบางออนอ่ะ
ไอเนี่ยตัวดีเลยจูเนียร์ชอบแกล้งเพื่อน
ฉันทำไม
ไม่ต้องพี่ตัวหนึ่งคุณ
ไม่
เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่หยิกหลังบุ๊กอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ใส่ร้ายใส่ร้ายมากครับท่าน
อยากให้มีกล้องอะไรนะครับ
ยังไงคะ
เดี๋ยวบุ๊กไปหาหมอแล้วครับผม
ไม่คือจริงๆ ก็คือทุกคนตอนแรกเรียบร้อยหมดครับ
ครับผม
กับพี่จูก็คือเรียบร้อยมาก แต่คือเขาเรียกว่ามีแบบพี่ชายคอยนำทางเราก็คือนี่
เอาพี่เลย
คนนี้อะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะว่าเขาเรียบร้อยมาก
ต้องให้คนอื่นพูดเนาะ
อ่ะเรียบร้อยมากเลยยังไงต่อคะ
แล้วก็แบบเจอพี่บุ๊กบ่อยครับ เพราะว่าแกมาเปิดกองนี้ก่อนเป็นแบบคนถ่ายคนแรกๆ แล้วน้องๆทุกคนก็เลยซึมซับนิสัยพี่บุ๊กก็เลยเป็นแบบนี้
แต่จริงๆบุ๊กก็เป็นคนเรียบร้อยมาก่อนครับ แต่เมื่อบุ๊กเจอปูนบุ๊กก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น
คือผมได้จากนักแสดงอาวุโสท่านเนี้ยครับผมอาวุโสหยอกนะพี่บุ๊คหยอกหยอกหยอก
มีคนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแกล้ง
ฟอส
พี่ฟอส
เฮีย
เป็นยังไงล่ะคะ
ครับผม แกล้งผมมันไม่สนุกไง เออถ้าไปแกล้งบุ๊กหรือแกล้งปูนอะไรมันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
แค่พี่ฟอสเขาต่อยกลับหรือเปล่า
เอาจริงนะผมไล่ไปตรงนี้เลยผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก
มีกล้องอะเก่งจังไอ้จูเนียร์
ก็มาสิมาสิ
อันไหนเราแกล้งฟอสให้ดูทีหนึ่งอะ
มาสินี่กูหรือ
วันก่อนถามบอกว่ากล้าแกล้งไหมบอกไม่กล้ากลัวฟอสมันต่อย
กล้ามากกล้าแกล้งฟอสมาก
แกล้ง
ยังเขินเขิน
โอ้โหพี่จูแค่คำว่ากล้าเสียงยังสั่น
ไม่แกล้งผมมันไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ยเออผมในกองผมเป็นผู้ดูที่ดีเออแต่ผมมาชอบดูทุกคนเขาแกล้งกันมันสนุกดีมันผมมาดูโชว์
วันหลังเลิกดูแล้วมาห้ามเพื่อนบ้างนะ
ใคร
ไม่รู้ไหมกัน
ใครปวดสุดในกองคะพี่จอม
โอ้ย
อ่ะถามเสียงสวรรค์ดีกว่าอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะพูดมาอันดับหนึ่งใครพี่
พี่นิวป่วนสุดแล้วในกอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอยู่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเสียงสวรรค์
จูเนียร์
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 เห็นไหมทุกคน
สองสองสอง
เอาดี
กสิบุ๊ก
ไม่ใช่เลยไอ้เพิร์ดพี่นิวเพิร์ดอ่ะเพิร์ดเห็นไหมเพิร์ดเพิร์ดก่อน
อาจูยอมรับว่าจูหนึ่งอาจูยอมรับจูหนึ่งแต่ว่าเพิร์ดต้องเป็นแบบว่ารองจากจูนิดเดียว
เออเพิร์ดสอง
ครับ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสุดละอ่ะ
อ่ะมีชื่อบุ๊กในนั้นไหมมีชื่อบุ๊กในนั้นไหมครับ
พี่นิวพี่บุ๊กนะ
เรียบร้อย
ผมเหรอพี่
เกินเสียงเลย
ครับผม
คุณปวดขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณจูเนียร์
ผมไม่ได้ปวดครับจริงๆแล้วมันได้มาจากเพิร์ดเยอะเพราะว่าเพิร์ดเป็นคนเริ่มหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมเพิร์ด
จ๋า
เพิร์ดเป็นสารตั้งต้นเหรอ
ไม่คือผมก็ทำตามพี่ชายครับเขาเรียกว่าแบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ไม่เราพูดกันเป็นแบบว่าข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูล
fact อะ
คือผมมันไม่เคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนพอผมเข้ามาผมก็แบบเรียบร้อยสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับทีมงานทุกคนมาเรามาตั้งใจทำงานกันนะครับแต่เพิร์ดเนี่ยเขาเคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนเขาก็จะมีความแบบรู้มุมรู้เหลี่ยมเขาสบายแล้วรู้ว่าตรงไหนเล่นได้ แล้วเขาก็สอนผมเล่นเขาก็สอนให้ผมหาจังหวะวิธีการเล่นผมก็เลยแบบอ๋อแกล้งได้อย่างนี้นี่เอง
มันเล่นทุกตรงเลย
ไปนี่เหมือนกันนะไปเรื่อย
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอส
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอส
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอสหน่อย
ครับผม
ยังไงคะเข้าออก
คุณตอนนี้คุณมีแรงเอาคืนชาวบ้านยังไง
ไม่เคยมีใครแกล้งผมมาดิ
ไม่เขาถามเรื่อง
แต่ที่ป่วยสุขภาพคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อสุขภาพดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าเป็นการท้องเสีย <laughs> ยาวนานที่สุด ไม่เคยแบบ admit แล้วก็ออกแล้วก็ต้องไป admit ใหม่แล้วก็ออกแล้วก็ admit ใหม่
ทำไม admit เอา admit เอาเป็นยังไงกลับมาทำงานหรือยังไง
มันเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวเลยครับเหมือนตอนแรก admit รอบแรกแล้วคิดว่าหายแล้ว พอไปแบบใช้ชีวิตปกติกลับไปตอนคืนมาอีกแล้ว10 รอบ ก็แบบก็ต้องเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับใช่
บุ๊คเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วคือเขาบอกให้คุณไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้วแต่คุณก็ไม่ไป
ดื้อฟอสดื้อครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไหวอะไรเงี้ยครับใช่จริงเพราะว่าปกติแล้วพื้นฐานไม่ชอบเข้าโรงพยาบาล ถึงจะมีประกันก็เหอะแต่ว่าเราก็แบบว่าไม่อยากเข้าอะไรเงี้ย
ประกันไม่รับต่อเข้าหลายรอบ
แต่ตอนนี้คือแข็งแรงดีแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้นก็เนี่ยสดชื่นเลยครับผมมีแค่กระเพาะเนี่ยที่ยังอ่อมๆอยู่นิดนึง <laughs> กินได้ของอ่อนครับช่วงนี้ใช่แต่ว่าดีขึ้น
เตือนไหมคะว่าอะไรที่แบบทำได้อะไรแบบกินได้ไหนกินไม่ได้ในช่วงนี้
หมอก็บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซ่ากินอะไรที่มันนุ่มๆนิ่มๆไปก่อนเช่นข้าวต้มไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อแต่ว่าตอนที่คุณออกจากโรงพยาบาลรอบแรกคุณก็
มาล่าเกิดขึ้น
ตอนแรกจะไปกินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่ว่างผมก็ต้อง
บอกให้ฟอสจองบอกให้ฟอสจองข้าวต้มนะฟอสเดินลงมาจากรถเฮ้ยโทษทีว่ะลืมจอง งั้นเดี๋ยวเรากินหม่าล่าแล้วกันเนาะเฮ้ยยิ้มเพราะพูดถึงหม่าล่ามันตั้งแต่แรกสุดละ
แล้วเป็นคนเลือกด้วยประเด็น
ใช่
แต่ผมกินซุปกระดูกหมูไง ผมไม่ได้กินหม่าล่าผมกินหม่าล่าไม่ได้แต่ว่าร้านเนี้ยเห็นบุ๊กกับพี่นิวไม่เคยกินผมก็เลยแบบภูมิใจนำเสนอให้ลองไปกินหม่าล่าดูอะไรเงี้ยส่วนผมมากิน
แล้วใครเป็นคนสั่งน้ำหม่าล่า
ก็เป็นคนสั่งไงเพราะมันเป็น
อยากให้ลองอยากให้ลอง
มันเป็น signature ไงต้องสั่งอยู่แล้วคุณไปกินร้านนั้นคุณไม่สั่งหม่าล่าคุณมาไม่ถึงนะครับเหมือนคุณมาประเทศไทยแล้วแบบคุณไม่ได้เดินพัทยาคุณไม่ได้ไปกรุงเทพสุขุมวิทอย่างเงี้ยคุณมาไม่ถึงเข้าใจไหม
โอเคโอเคไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
ก็คือสั่งให้เขาแต่เราเข้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ
EP 14 EP 14 EP 14
อ๋อ
EP 14เป็นไงบ้าง
EP 14ครับ
14 14ก็คือวันนี้ป่ะ
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้วันนี้
เป็นโยธากันแล้วกันนะ
ครับผม
ก็
วันนี้นะครับ เราจะได้เห็นนะครับการเอ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวดู spoil
เอา spoil แบบไม่ spoil น้องละ
spoil แบบไม่ spoil ใช่ไหมครับก็วันนี้นะฮะเราจะได้เห็น point หลักของคู่นี้ครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ใจ
เคลียร์ใจแต่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรค้างคาใจอีกไหมต้องรอดู
ตีโยธาได้เลยไหมคะ
โอ้ย EP นี้ไม่ต้องเตรียมครับผม EP นี้โยธาน่ารัก
ว้ายตายเลย
โยธาน่ารักโยธาน่ารัก
กันก็น่ารักครับ
เฮ้ยแล้วมันจีบอะไรกันข้างกันอยู่เนี่ย
เหยื่อเล่
ตั้งหมดแล้ว หันมาดูหน้าบูมหน่อยเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ชอบ
อยู่กันสองคนมากเมื่อกี้
จะมาเคลียร์กับเขาด้วยไหมคะคุณก็คือหนึ่งในเรื่องก่อนเลยนะ
อ๋อวันนี้ผมว่าผมจะอยู่เงียบๆดีกว่าใช่
จริงๆผมว่าผมก็อยู่เงียบเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็ โดนว่ามาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยก้าวทำไมใจร้อนจังเลย แต่ก็ช่วยไม่ได้เรารักแฟนเนี่ย
อันนี้
ให้ฝากแฟนๆเดี๋ยวต้องมาได้ชมร่วมกันแล้วค่ะ
แต่เฮีย
ทีนี้
โอเค ผมใช่ไหมโอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วย
โอเค3โอเคครับผมครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับสายรหัสเทวดา Perfect 10 Liner นะครับ EP นี้นะครับ EP 14 แล้วนะครับก็มีถึงหมด 24 EP ครับก็ใครที่อยู่มาตั้งแต่ EP 1 นะครับก็ฝากด้วยนะครับอยู่กันไปถึง EP 24 นะครับรับรองว่าสนุกจ้ำจนเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
เจ้มจนครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับทั้ง 5 คู่เลย 5 รสชาตินะครับอยู่ด้วยกันไปยาวๆเป็น 24 EP เลยก็ดูได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะครับแล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งพร้อมกันทาง VTV ครับผม
วันนี้ฝากแท็กกันได้ด้วยเนาะ
ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Perfect 10 Liner นะครับมี S ด้วยนะครับ EP 14 ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
เราลุ้น2 ล้านนะคะ
โอ้สาธุไหว้เพียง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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมฝากอย่างได้ไหมฝากอย่างหนึ่งได้ไหมช่วงเนี้ย 2.5 PM ฝุ่นมันเยอะเห็นแฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยครับผมอ๋อผมไออ๋อผมอ๋อน้ำมูกเป็นเลือดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะว่าคือจริงๆวันนั้นล้างจมูกครับล้างจมูกแล้วก็สั่งน้ำเกลือออกพอดีว่ามันมีก้อนเลือดติดมาด้วยใช่พอดีว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับใครที่คิดถึงมาหาพวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนใส่แมสเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาหาพวกเราอย่างงานรวมพลหลายๆงานทุกคนก็แบบไม่ใส่แมสกันก็เป็นห่วงสุขภาพก็อยากให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆก็ถ้าอยู่บ้านก็ ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองครับพวกเราเป็นห่วงแค่นั้นเองครับใช่ใช่แค่อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับใช่เรื่องฝุ่น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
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 มองตรงกลางก่อนเลยครับไป
เข้าใจ
กล้องที่มีไฟนะกล้องมีไฟ ช่องวัน พี่ซียกมือหน่อยตรงกลางครับผมทุกคน
บอกไฟอ่ะบอกมือไปไม่เห็นหรอก
ใช่
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
กล้องมีไฟนะลูก ขยับตัวได้
วิดีโอลูก
อ๋ออันนั้น
กล้องไหนนะครับกล้องว้ายว้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอา
ละเอียด
ใครมาเขี่ยผมกูเนี่ย มึงตั้งใจกูรู้
โอเคไหมได้ไหมคะช่องวันได้ไหม
มองตรงกลาง
เด็กยังถ่ายยังอินเสิร์ตอยู่นะคะ กล้องยังเก็บอยู่นะ
โอเค
ได้ไหมคะโอเค